สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมานั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวไปลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นนะครับ ต้องมาจองตั๋วกันก่อน ซึ่งที่ลาวระบบตอนนี้ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ทุกคนต้องมาต่อแถวจองตั๋วหน้าสถานีแบบนี้ครับ จองล่วงหน้าได้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้น แม้แต่คนลาวก็ยังบ่นว่าลำบากมากเลยนะครับ แล้วด้านนอกไม่มีหลังคา ไม่มี drop off ใดๆทั้งสิ้น ต้องตากแดดตากฝนอย่างนี้เลยครับ หน้าจอการจองตั๋วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถเลือกที่นั่งได้สะดวกรวดเร็ว ถ้าหากต่อคิวแล้วถึงคิวเรานะครับ โชคดีว่ามีพี่คนลาวชื่อพี่ตุ๊กตาจองให้พวกเรานะครับ พวกเราก็เลยไม่ต้องไปต่อคิวจองเองนะครับ ตั๋วจะมีหน้าตาแบบนี้ บอกวันเวลา บอกชั้นด้วยนะครับ จะมีชั้นธุรกิจสูงที่สุดเลย รองลงมาคือชั้น 1 ชั้น 2 แล้วก็ชั้นปกตินะครับ ต้องใช้พาสปอร์ตคู่ด้วยนะครับสำหรับการเดินทาง จากนั้นก็เตรียมเข้าสถานีเลยครับ พอเข้าสถานีนะครับ เราจะต้องตรวจที่ Security ก่อน เขาจะขอตรวจบัตรแล้วก็พาสปอร์ตนะครับ อ๋อ ลืมบอกไป บัตรเขาจะเรียกว่าปี้นะครับ ปี้รถไฟ สแกนกระเป๋านะครับ จากนั้นก็สามารถเข้ามาในห้องพักผู้โดยสารได้เลย ซึ่งโอ่อ่าใหญ่โตมากๆเลยนะครับ แล้วก็สะอาดมากๆด้วย นี่ก็เป็นเหล่าคณะเดินทางที่ร่วมเดินทางกับตั้มนะครับ มาเที่ยว vientiane ครั้งแรกปะครับ
สบายดีเจ้า มาเที่ยว vientiane ครั้งแรกเจ้า แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถไฟความเร็วสูง ไป laung prabang
เขาพูดภาษาอะไร
เธอเพิ่นพูดภาษา
นี่เป็นห้อง VIP นะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อตั๋วชั้นธุรกิจสามารถเข้าไปนั่งพักได้ มีน้ำดื่มสะอาดให้กดด้วย ส่วนห้องน้ำก็สะอาดมากๆเลยนะครับ มีทิชชู่ มีน้ำสบู่พร้อมเลยนะครับ
และเมื่อใกล้ถึงเวลาที่รถไฟจะออก เขาก็เรียกเราออกไปยืนรอที่ชานชาลาได้เลย โดยจะมีการตรวจปี้รถไฟหรือตั๋วรถไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ให้เราเดินไปยังตู้ที่เราได้นั่งนะครับ ซึ่งพวกเราวันนี้ได้นั่งตู้หมายเลข 1 นะครับ เราก็จะออกมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ จะเห็นได้ว่าชานชาลายืนรอรถไฟมีความใหญ่โตโอ่อ่ามากเลยนะครับ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังคือตอนที่ไปยืนรอรถไฟ เราจะต้องยืนอยู่หลังเสาเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถไปยืนใกล้ๆ เส้นสีเหลืองได้ ทั้งนี้ก็เป็นเหตุผลเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับ
เดินทางครั้งแรกเจ้ากับรถไฟความเร็วสูง จาก vang vieng ไปหลวงพระบางจ้า 안녕하세요. คณะจ้า คณะ อันนี้หลงมา
คณะหมูกรอบบ่
อันนี้หลงมาจ้า จักมาจากไสบ่รู้ หลงมา
ได้ยินเสียงหวูดรถไฟแล้วนะครับ รถไฟมาแล้ว เย้ รถไฟก็รูปร่างทันสมัยมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้ผู้โดยสารที่จะลงที่สถานีนี้ออกมาก่อน เขายังไม่ให้เราเข้านะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปในรถไฟได้เลย เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนแรกที่เจอก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีอ่างล้างมือ สะอาดสะอ้าน มีสบู่ พร้อมเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เดินไปที่นั่งของเรา ที่ภาษาลาวเขาจะเรียกว่าบ่อนนั่งนะครับ ที่นั่งของเราก็กว้างขวางนะครับ นุ่มสะอาดดีมากครับ ทุกที่นั่งนะครับของชั้น 1 กับชั้นธุรกิจ ก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะครับ มีปลั๊กหนึ่งตาแล้วก็ USB หนึ่งหัวนะครับ
ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ
พอรถออกแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจปี้รถของเราอีกรอบ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับ พอรถออกไปแล้ว เราก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าสามารถกินดื่มได้อย่างเต็มที่ ตั้มก็ขออนุญาตดื่มเครื่องดื่มพร้อมกับชมวิวสวยๆ ตลอดสองข้างทางไปหลวงพระบาง สำหรับวิดีโอหน้า จะพาไปเที่ยวหลวงพระบางครับ ว่าสนุกแค่ไหน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ
อยู่หลวงพระบาง เจ้ายังสบายดีบ่ หลายปีจึงได้มาพ้อ ดนนานหนอเฮาจึงได้พบกัน